มาต่อที่คาถาเมตตามหานิยมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อรับคาถาต่างๆ เอาไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตนะคะ หรือใครที่ชอบค้าขายที่อยากแบบค้าขายดีมีคนเมตตามหานิยมก็มาติดตามไปได้เลยนะคะ คาถานี้ชื่อว่านะเมตตาโมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู สารพัดศัตรู วินาศสันตุ อิติปิโสภควา เห็นหน้าวาจา เอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะ สรุปให้นะคะ นะเมตตา โมกรุณา จดเอานะคะ พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู สารพัดศัตรู วินาศสันตุ อิติปิโสภควา เห็นหน้าวาจา เอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะ คาถานี้คือคาถาเมตตานิยมประเสริฐนักนะคะ ทุกคน แผ่เมตตานะคะ มันมีเยอะมาก มีคำแม้กระทั่งแผ่เมตตา อิทังปุญญพลัง อานิสงส์อันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้ว ขอผลบุญนี้แผ่ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้มาอนุโมทนา เมื่ออนุโมทนาแล้วให้ขออโหสิกรรม ตั้งแต่วันนี้เวลานี้เป็นต้นไป ขอแผ่ผลบุญนี้ไปถึงเทพเจ้าทั้งหลายที่รักษาตัวข้าพเจ้าอยู่ก็ดี นอกจากก็ดีทั่วสากลพิภพจงมีความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทพพรหมทั้งหลาย ภูตผีปีศาจทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้ก็อยู่บ้านของข้าพเจ้าก็ดี ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข และขอแผ่บุญกุศลนี้ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติพี่น้องมิตรสหาย ของข้าพเจ้าทั้งหลายที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระสยามเทวาธิราชทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข ขอผลานิสงส์นี้ จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อยู่ดีกินดีมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป และได้เข้าถึงซึ่งปรินิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดนะคะ เป็นไหมคะเพื่อนๆ เวลาไปใส่บาตรทำบุญค่ะ หลังจากใส่บาตรทำบุญแล้วนะ ตอนไปใส่บาตรทำบุญนั่นน่ะอาจจะแค่อธิษฐานว่าส่งบุญหรือให้เราละความโกรธความโลภความหลง แล้วก็ความอยาก แต่หลังจากที่เราจะมาค้าขาย ให้เราอธิษฐานจิตประมาณนี้เลยค่ะนะ ให้เราต้องการให้ตัวเองมีความสุข โชคดีค้าขายดีเงินทองไหลมาเทมา เราก็ต้องคิดด้วยนะคะ ถึงจะมาเราอยากจะให้ลูกค้ามาเยอะเท่าไหร่เราก็ต้องคิดถึงเขาด้วย บอกให้จิตทุกจิตอ่ะ ให้เขามาสนับสนุนสินค้าของเราค่ะ เนาะที่ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
เอาลุงไปด้วย